ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมนะ ก็เรามาในของ TrueMoney Wallet นะครับผมเพื่อทำการ อ่า อ่าลุ้นและระวังอังเปา ห้าพัน บาทนะครับผมเนาะก็ถ้าใครอ่าเล่น TrueMoney Wallet แล้วก็อาจจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือว่ายังไงยังไม่รู้อะไรเลยนะครับผมก็ตอนนี้ TrueMoney Wallet นะครับผมมีการแจกอังเปา ห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มาลุ้นอังเปาด้วยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมแล้วก็อังเปานี้ก็คือมันจะมีให้เราสร้างอังเปาแล้วก็วิธีในการเล่นเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ให้เรามาตรงที่สร้างอังเปาเนาะก็คือให้เรามาตรงที่หน้าหลักนะครับผมนะแล้วก็มาที่อันแรกก็คือห้าวันนะครับผมนาทีสองก็คือลุ้นอังเปา ห้าพัน บาทนะครับผม กดมาแล้วก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับผมนะฮะ ก็เล่นอังเปานะครับผมก็มันมีวิธีในการอ่าเล่นแล้วก็เขาบอกว่าวิธีทำยังไงเราถึงจะมีสิทธิ์ในการลุ้นอ่า รับ ห้าพัน บาทจากในการอ่าส่งอังเปานะครับผมก็ให้เรากดไปที่ ห้าพัน บาทตรงนี้นะครับผมนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเล่นนะครับผมก็คืออ่าเขามีเวลาให้เราเล่นตั้งแต่วันที่สิบอ่าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบสี่เนาะก็วันนี้เป็นวันที่สิบสามแล้วนะครับผมก็พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผมเนาะ ก็เขาจะมีเล่นก็คือให้เรา ลุ้นนะครับผมตั้งแต่ทุกวันเลยนะครับผมก็คือเขาให้เราลุ้นรางวัลทุกวันเลยตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบสี่เนาะก็วันนี้เป็นวันที่สิบสามนะครับผมก็เขาจะประกาศผลผู้โชคดีก็คืออ่า แปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็นนะครับผมนะเขาจะประกาศผลว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับ ห้าพัน บาท TrueMoney Wallet นะครับผมเนาะ ก็เงื่อนไขในการเล่นนะครับผมก็คือ เราต้องอ่า แฮชแท็ก อ่า TrueMoney Wallet นะครับผมนะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไปจะไปดูวิธีในการอ่า ทำยังไงนะครับผมแล้วก็อ่าแฮชแท็กอะไรบ้างนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม ถ้าเราทำถูกเงื่อนไขนี้เราถ้าเราได้รางวัลเราก็จะได้รางวัลไปที่ ห้าพัน บาทเลยนะครับผมมีแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับผมเนาะ โอเคคือเงื่อนไขนี้ก็คือเราต้องสร้างซองอังเปานะครับผมถ้าเราไม่สร้างซองอังเปาก็คือเราจะไม่สามารถทำการเล่นนี้ได้นะครับผมเงื่อนไขนี้เขาให้เล่นก็คือเราต้อง สร้างซองอังเปานะครับผมแล้วก็ทำการอ่า ส่งซองอังเปานี้ให้เพื่อนๆนะครับผมนะฮะ ส่งซองอังเปานี้ให้เพื่อนๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมารับซองอังเปาแล้วเราก็ทำการแคปว่าเขารับอ่าซองอังเปาที่เราส่งไปให้เพื่อนๆแล้วนะครับผมเราแคปหน้านั้นเอาไว้แล้วก็เอาไปโพสต์แล้วก็แฮชแท็กนะครับผมแล้วก็เขียนข้อความอะไรอะไรนิดหน่อยนะครับผมนะฮะโอเคเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะสร้างอังเปาจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับผมก็คือสมมติว่าเราสร้างเป็นห้าสิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้หรือหนึ่งร้อยบาทก็ได้ หรือ หนึ่งพัน สองพัน บาทก็ได้ให้เพื่อนๆมารับอังเปานะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการหาซองอังเปาจาก Facebook กันเลยนะครับผมว่าเขาทำกันยังไงนะครับผม โอเค เราก็มาในของ Facebook นะครับผม ซึ่งแฮชแท็กของเขาก็คือแฮชแท็กเป็นตัวนี้นะครับผมฮะ ก็คือแฮชแท็กเป็นตัวนี้นะครับผม แฮชแท็กตัวนี้เนาะ คือเขาจะเขียนมาแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมฮะ ตัวอย่างที่เขาได้ทำการลงเอาไว้ก็คือ อันนี้ก็คือจากคนที่รับซองอังเปาของเขานะครับผม เขาก็แคปหน้านี้มาเนาะ เขาก็แคปหน้านี้มานะครับผมนะ คนที่รับอังเปาของเขานะ เขาก็แคปหน้านี้มาว่ามีคนรับไปแล้วนะครับผม พอเขาแคปหน้านี้มานะครับผมฮะ แล้วก็อ่าเขียนข้อความอะไรนิดหน่อยนะครับผมฮะ เขียนข้อความอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ พอเขียนข้อความเสร็จแล้วก็ให้เราทำการแฮชแท็กตัวนี้นะผมฮะ TrueMoney นะครับผมฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ให้เราแฮชแท็กตัวนี้เลยนะครับผม ว่าพอเราแฮชแท็กตัวนี้เสร็จเราก็ทำการโพสต์นะครับผม ซึ่งเวลาเราโพสต์ลงใน Facebook ของเรานะครับผมก็ให้เรานะครับทำการโพสต์เป็นสาธารณะนะครับผม อย่าโพสต์เป็นส่วนตัวนะครับผม ให้เราโพสต์เป็นสาธารณะแล้วก็แฮชแท็กนะครับผม ถ้าเราไม่โพสต์เป็นสาธารณะก็คือถ้าเราก็จะไม่มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล ห้าพัน บาทนะครับผม ก็ให้เราโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้นะครับผม วิธีในการลุ้นรับอั่งเปา ห้าพัน บาท แล้วก็อ่ารางวัลอีกนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมรอผมสร้างซองอั่งเปาแล้วก็ลงคลิปนะผม ผมจะลงคลิปเป็นอ่าห้าสิบเก้าวินะครับผมนะฮะ ก็ใครก็ใครรู้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปกดอ่าไปกดรับซองอั่งเปาด้วยละกันนะครับผมนะฮะ เพราะว่าเราจะมาเล่นกิจกรรมนี้วันที่ สิบสาม วันนี้วันเดียวนะครับผม โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าใครดูคลิปนี้จบก็ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดี ถ้าคุณดูไม่จบก็ถือว่าคุณอ่าสละสิทธิ์แล้วกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย